ชากิรี่เนื้อหอม สาม ทีมดังยุโรปลุมแย่งตัวเขา แมนยู Liverpool มีหนาว Real Madrid เตรียมปาดหน้าคว้ากองหลังดาวรุ่งฝรั่งเศสมาแทนที่วาราน Liverpool แมนซิตี้จ้องตาเป็นมันดิวจะคว้าตัวเมริดเดมิรัลจากทางยูเวนตุส อลอนโซชี้หนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ในเกมอิสตันบูล ผลโปจะแม่นไหมเนี่ยลอเรนสันฟันธงสกอร์คู่แมนยู Liverpool ศึกแดงเดือด แฟนหงติดปีกฟันไดวิ่งฉิวจอกคัมแบ็กก่อนกำหนดแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงั้นที่ผมทางเชอร์ดานชากิรี่กองกลางของทาง Liverpool ได้รับความสนใจจากสามทีมใหญ่ของยุโรปทั้งโรม่าและก็ลาซิโอจากทางอิตาลีและก็เซบีย่าจากทางสเปน โดยชากิรี่คนนี้ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีม Liverpool ได้เลยหลังตั้งแต่ย้ายมาจากทางสโต๊กซิตี้ในปี สองพันสิบแปด โดยฤดูกาลนี้ลงสนามนะผมทั้งหมดเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ และก็เป็นตัวจริงในเกมลีกเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวมาว่าชากิรี่คนนี้มีสัญญากับทาง Liverpool จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม สั่งให้เอเจนต์ส่วนตัวมองหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะต้องการลงสนามมากกว่านี้ขณะที่ทางเจเกนคอปกุนซือหงแดงก็คงจะไม่ขัดขวางหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม ล่าสุดทางลาลาซิโอซีอาโมโนอิสื่อในอิตาลีรายงานมาว่าโรม่าและก็ลาซิโอสองคู่ปรับของกรุงโรมต่างให้ความสนใจในตัวของแข้งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์รายนี้เช่นเดียวกับทางเซบีย่าจากทางสเปนที่พร้อมแย่งตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน เดลี่เมลสื่อดังในประเทศอังกฤษตีข่าวมาว่า Real Madrid ยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปนมีแผนที่จะคว้าตัวชูคุนเด้เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัยสองปีรายนี้ของทางเซบีย่าเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของราฟาเอล วารานที่มีโอกาสสูงจะย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ จากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าวารานนั้นประกันหลังตัวเก่งจะต้องออกจากทีมไปหาความท้าทายครั้งใหม่หลังจากที่ค้าแข่งกับสโมสรมายาวนานร่วมสิบปีโดยทางราชันชุดขาวเองก็ไม่ต้องการจะเสียตัวแข้งวัยสิบแปดปีรายนี้ไปแบบฟรีๆหลังจากหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้พวกเขานั้นต้องรีบขายเซนเตอร์ดีกรีแชมป์โลกคนนี้ออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตั้งราคาเอาไว้ที่ประมาณราว หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งตามการรายงานระบุเลยว่าทาง Real Madrid นั้นกำลังมองหาตัวแทนของวารานโดยให้ความสนใจไปที่ชูกุนเด้กองหลังชาวฝรั่งเศสวัยสองปีของทางเซบีย่าที่กำลังเนื้อหอมที่สุดแล้วในเวลานี้และกำลังในเรดาร์ของยักษ์ใหญ่ในหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนยู Liverpool และก็ chelsea นอกจากนี้สื่อดังในประเทศสเปนอย่างทางอาร์ตยังเผยอีกว่าราชันชุดขาวไม่เก่งที่จะยอมจ่ายค่าสัญญามูลค่ากว่า เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์เพื่อปาดหน้าเหล่าบรรดาทีมดังในยุโรปคว้าตัวประกันหลังรายนี้เข้ามาเสริมทัพ ในขณะที่ฝั่งแมนยูและก็ chelsea เคยยื่นข้อเสนอมาให้ต้นสังกัดได้พิจารณาที่ประมาณราวห้าสิบสองล้านปอนด์แต่ทางเซบีย่าตอบกลับไปอย่างชัดเจนมาว่าจะปล่อยตัวก็ต่อเมื่อมีทีมใดยอมจ่ายเงินเทียบเท่ากับค่าสัญญาที่ระบุเอาไว้ที่ เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้น สโมสรฟุตบอล Liverpool และก็แมนซิตี้แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวจับตาสถานการณ์ของเมริเดมิรัลปราการหลังสังกัดยูเวนตุสอย่างใกล้ชิดตามการรายงานจากทางตุโตจูเว่สื่อในอิตาลีนั่นเอง โดยรายงานระบุเลยว่าแม้ว่าดามิรัลนั้นจะถูกปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้แต่ฝีเท้าของเจ้าตัวยังคงเตะตาสองบิ๊กทีมในลีกของแดนผู้ดีอย่างหงส์แดง Liverpool และก็เรือใบสีฟ้าซึ่งทั้งสองคนเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเดมิรัลคนนี้มาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามนะผมจนถึงเวลานี้ทั้งแมนซิตี้และก็เรดแมชชีนยังไม่เดินหน้ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางทัพม้าลายแต่อย่างใดนะ ทางนี้ Liverpool นั้นเคยตกเป็นข่าวโยงกับทางปราการหลังไว้สามปีมาแล้วโดยมีรายงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าจูเว่นั้นได้บอกปัดข้อเสนอของทางหงส์แดง Liverpool ที่ยื่นให้พวกเขาในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่ประเด็นกับทางแมนซิตี้ถูกปูดขึ้นมาเป็นครั้งแรกแม้ว่าพวกเขาจะมีแข้งอย่างทางบรูเบน ดิอาส จอห์น สโตน ไอเมริก ลาป็อก และก็นาธานอาเก้อยู่ในทีมก็ตามที ชาบี อลอนโซระบุหนึ่งในสิ่งสำคัญของเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงดำซีซั่น สองพันสี่ ถึง สองพันห้า คือการได้ยินเสียงโห่จากแฟนๆของทาง Liverpool เพราะมันทำให้คนในทีมนั้นเกิดความคิดว่าอยากจะทำบางอย่างเพื่อแฟนบอลพร้อมยอมรับมาว่าตอนนั้นรู้สึกอับอายกับฟอร์มในช่วงครึ่งแรกเป็นอย่างมากมาย โดยทางชาบี อลอนโซอดีตยอดกองกลางชาวสเปนิชกล่าวมาว่าเสียงโห่จากทางเดอะคอปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศของฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า เป็นสิ่งสำคัญที่มีส่วนทำให้หงส์แดง Liverpool นั้นกลับมาได้ ในนัดดังกล่าว Liverpool นั้นส่อแววจะชวดแชมป์หลังจากที่ทางเอซีมิลานนำห่างไปถึง สามต่อศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว แต่พวกเขาก็ไล่ตามตีเสมอเป็น สามต่อสาม ในช่วงครึ่งหลังก่อนที่จะไปชนะในช่วงดวลจุดโทษโดยที่อลอนโซเป็นคนตามตีเสมอให้กับทาง Liverpool ในช่วงเวลาปกติได้อีกด้วย โดยมิดฟิลด์คนดังเผยระหว่างไปร่วมรายการพอดแคสต์ของเจมี่คาร์เรเกอร์มาว่าตอนนั้นฉันโกรธกับตนเองเป็นอย่างมากมายฉันคิดว่าเราจะมาทิ้งโอกาสแบบนี้ง่ายๆไม่ได้นะนี่เป็นโอกาสทองที่สุดแล้วฉันรู้สึกอับอายเป็นอย่างมากมายกับฟอร์มของเราในตอนนั้นฉันรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าอะไรทั้งหมดนั่นเป็นความรู้สึกแรกของฉันหลังจากนั้นราฟาเบนเตสก็ทำการปรับเปลี่ยนบางอย่างฉันคิดกับตัวเองมาว่ามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ผลหรือไม่การได้ยินเสียงโห่จากทางแฟนบอลของเราเองก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากมายเพราะพวกเขาไม่ได้อยากจะฆ่าเราให้ตายมันทำให้เรานั้นคิดกันได้ว่ามาพยายามทำบางอย่างให้พวกเขาเชื่อมั่นกันดีกว่าไหมเราพยายามที่จะทำให้มีความหวังกันบ้างไหม จะแม่นไหมล่ะเนี่ย มาร์ค ลอเรนสัน กูรูชื่อดังออกมาทำนายผลพรีเมียร์ลีกคู่ของทางแมนยูปะทะกับทาง Liverpool ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดแดงเดือด โดยลอเรนสันนักวิเคราะห์ลูกหนังชื่อดังของทาง บี บี ซี สื่อดังของอังกฤษออกมาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ประจำสัปดาห์นี้ครบทั้ง สิบ คู่กันแล้ว โดยคู่เอกคงหนีไม่พ้นเกมในวันอาทิตย์นี้นะครับผมซึ่งทางหงแดง Liverpool จะบุกไปเยือนปีศาจแดงแมนยูในศึกแดงเดือดที่สามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดซึ่งทางลอเรนสันมองว่าทั้งสองทีมจะเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มส่วนคู่อื่นนั้นน่าสนใจก็คือลอเรนสันมองว่าแมนซิตี้จะบุกไปชนะคริสตัลพาเลซเชลซีจะเปิดบ้านชนะฟูลแลมและก็เลสเตอร์ซิตี้จะบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันและเวสต์แฮมจะบุกไปแพ้เบิร์นลีย์ โดยผลการแข่งขันที่ทางลอเรนสันทำนายนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ศุกร์สามสิบเมษายนเซาท์แฮมป์ตันแพ้เลสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ต่อสองวันที่หนึ่งพฤษภาคมคริสตัลพาเลซแพ้แมนซิตี้ไปศูนย์ต่อสอง ไบรตันแพ้ลีดไปหนึ่งต่อสองและก็เชลซีชนะฟูลแลมไปสองต่อศูนย์และในคู่สุดท้ายนะผมก็จะเป็นเอฟเวอร์ตันชนะแอสตันวิลล่าไปสองต่อศูนย์นั่นเอง ส่วนวันที่สองพฤษภาคมนั้นก็จะมีนิวคาสเซิลชนะอาร์เซนอลไปสองต่อหนึ่งแมนยูเสมอกับทาง Liverpool ไปหนึ่งต่อหนึ่งท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสามต่อศูนย์ ส่วนวันที่สามพฤษภาคมนั้นก็จะมีเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอกับทางวูฟไปหนึ่งต่อหนึ่งเบิร์นลีย์ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสองต่อศูนย์นั่นครับ โดยแฟนหงแดงดีใจกันทั่วหน้านะครับเมื่อล่าสุดทางเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวแกร่งจากทาง Liverpool ฟื้นฟูการบาดเจ็บคืบหน้าขึ้นมามากมายกลับมาวิ่งโชว์ในการซ้อมผ่านคลิปสโมสรและน่าจะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งในเร็วๆนี้ โดยทางเฟอร์จิล ฟานไดค์ได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นหัวเข่าหลังปะทะกับทางจอร์แดนพิกฟอร์ดและทวารของทางทีมเอฟเวอร์ตันในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่เสมอกันไปสองต่อสองเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและคาดกันว่าต้องพักประมาณ หกถึงแปด เดือนแต่อย่างไรก็ตามนะผมหลังจากการฟื้นฟูร่างกายดีขึ้นตามลำดับล่าสุดแนวรับจากทางแดนกังหันลมวัยสิบเก้าปีรายนี้ได้โพสต์คลิปการซ้อมล่าสุดที่ เอ็กซ์ Training Center ของทาง Liverpool โดยสามารถวิ่งเต็มสปีดได้อีกครั้งท่ามกลางความดีใจของสตาฟโค้ชและก็แฟนบอลหงแดงนั่นเอง ทำให้คาดการณ์กันว่าทางเจเก้นคล็อปน่าจะอนุญาตให้ฟันไดกลับมาซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมในไม่ช้าก็เร็วๆนี้เพื่อจะกลับมาลงสนามในภารกิจได้อีกครั้งในเร็ววันนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ